สวัสดีครับลูกค้าชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ 5D ตลาด AC สายไหมขอพาคุณลูกค้ามาชมรีวิว การติดตั้ง พรมหนัง 5D 9D 2 ชั้นใน Nissan Amela ปี 2012 นะครับคุณลูกค้า Nissan Amela นะครับผม เรามาดูว่าลูกค้า เลือกพรมหนังสีอะไรแล้วก็ใยกุชชี่สีอะไรกันนะครับสำหรับ Nissan Amela นะครับเป็น ภายในของลูกค้า น่าจะไปทำเบาะมาใหม่เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับ น่าจะทำเบาะมาใหม่ครับผมนะฮะลูกค้าเลือกพรมหนังนะครับผมเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับคุณลูกค้าตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นเกรดพรีเมียมครับผมอย่างที่กราบเรียนคุณลูกค้า นะครับนี่คือคุณภาพหนังที่คุณลูกค้าจะได้รับเมื่อสั่งซื้อพรมหนัง 5D 9D 2 ชั้นกับทางร้านเรานะครับพรมหนังตัวนี้จะเป็นตัวเกรดพรีเมียมครับคุณลูกค้าเช็คง่ายๆครับ คุณลูกค้าได้รับงานไปนะครับคุณลูกค้าเอามือกดลงไปที่พรมหนังเลยนะครับมันจะยุบเฉพาะส่วนที่เป็นรอยกดของเราแต่พอเราปล่อยมือครับคุณลูกค้ามันจะคืนรูปได้เร็วมากจะแตกต่างกับเกรดทั่วไปที่มีขายในท้องตลาดบ้านเรานะครับ ตัวนี้ลูกค้า มาเลือกชมที่ร้านก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ อย่างที่เคยกราบเรียนคุณลูกค้าว่าถ้าลูกค้ามาที่ร้านทุกคนครับผมบางทีตั้งใจมาอาจจะตั้งงบไว้ไม่สูงแต่พอได้จับชิ้นงานระหว่างตัวเกรดฟองน้ำกับเกรด XPE 2 ชั้นแล้ว100 คนครับคุณลูกค้าจะพูดเสียงเดียวกันเลยว่าเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเอาดีไปเลยเอาเกรด A ไปเลย ใช่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดครับว่าเอาเกรด A พรีเมียมไปเลยไหนๆก็ได้ซื้อแล้วเพราะว่าพอได้จับชิ้นงานแล้วครับคุณลูกค้าจะเห็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนมากๆนะฮะมีอะไรที่แตกต่างกันชัดเจนมากๆครับ นะฮะพอเราได้ซื้อพอเราได้จับชิ้นงานนะครับ ตัวนี้เป็นแถวหลังนะครับแถวที่2นะครับสำหรับ Nissan Amela ตัวนี้ต้องบอกคุณลูกค้าเลยว่า ภายในกว้างจริงๆนะครับภายในกว้างมากนะครับแนวตั้งกันส้นรองเท้าด้านคนขับคุณลูกค้าเห็นตะเข็บนะครับเห็นตะเข็บเห็นรอยเย็บไหมครับผมนะฮะ นี่คืองานที่มีคุณภาพจริงๆตัดด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยจริงๆครับคุณลูกค้าส่วนเว้าส่วนโค้งนะฮะมันจะเข้ารูปแนวเส้นตรงจะเป็นเส้นตรงจริงๆจะไม่บิดจะไม่งอนะครับคุณลูกค้า Nissan Amela ปี 2012 ครับคุณลูกค้านะฮะด้านข้างอบปีกขึ้นมาครับคุณลูกค้าให้คุณลูกค้าดูช่วงขาเบาะ นะครับให้คุณลูกค้าดูช่วงขาเบาะนะครับหรือว่าด้านข้างเห็นไหมครับคุณลูกค้างานมันจะพอดีเป๊ะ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 เลยนะครับนี่คือคุณภาพเกรดพรีเมียมสำหรับลูกค้าที่วางใจใช้บริการทางร้านชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ 5D สายไหม คุณภาพที่คุณลูกค้าจะได้รับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพลากลางก็จะตรงนะครับคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าเน้นที่คุณภาพงานซื้อแล้วใช้กันนานๆไม่ต้องเสี่ยงกับงานคุณภาพต่ำก็กราบเรียนครับนะฮะทางร้านเรามีงานให้คุณลูกค้าเลือกอยู่2เกรดคือเกรดพรีเมียมกับเกรดฟองน้ำนะครับคือเกรดพรีเมียมกับเกรดฟองน้ำแล้วแต่คุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าจะเลือกเกรดอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านคนขับนะฮะพรมหนัง 5D 9D 2 ชั้นครับคุณลูกค้า พรมหนังสีดำเดินด้ายสีน้ำเงิน นะครับ พรมหนังสีดำเดินด้ายสีน้ำเงินครับคุณลูกค้าเรามาดูตรงใต้คันเร่งกัน ติดตั้งเสร็จนะครับคุณลูกค้าผมจะย้ำทุกไลฟ์นะครับทุกคลิปว่าให้กดดูคันเร่งกับเบรกด้วยว่ามันติดไหมนะครับให้ดูแนวตะเข็บนะฮะ นี่คือ จุดการันตีว่าทำไมลูกค้าถึง นิยมทำไมลูกค้าถึง มาซื้อพรมหนัง 5D 9D กับทางร้านเยอะนะครับนี่คือเหตุผลครับงานที่ติดตั้งไปแล้วเรียบร้อยทุกคันดีทุกคันคุณภาพงานนะครับ การันตีได้เลยว่าคุณลูกค้าสั่งซื้อกับทางร้านแล้วคุณลูกค้าได้งานดีมีคุณภาพแน่นอนพรมหนังสีดำเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับผมนะให้คุณลูกค้าดูครับ Amela ตัวนี้มันจะมีปุ่มล็อกมาตรฐานอยู่ตรงนี้ นะครับคุณลูกค้าของเราโรงงานเราจะเจาะรูปุ่มล็อกตรงนี้ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้สำคัญมากๆครับคุณลูกค้านะครับพรมหนังสีดำเดินด้ายสีน้ำเงิน จบที่ใยดักฝุ่นลายกุชชี่4ชิ้นนะฮะจบที่ใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีดำใยดักฝุ่นลายกุชชี่ตัวนี้เรามีให้คุณลูกค้า4ชิ้นเหยียบหินเหยียบดินเหยียบทรายเหยียบน้ำเหยียบโคลนขึ้นไปเหยียบบนรถเอาใยกุชชี่ตัวนี้เป็นตัวรองรับครับผมลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะครับหน้าร้านเราอยู่ตลาด AC Plaza สายไหมสายไหมซอย 13 ทางเข้าตลาดจะมีโลโก้แมคโดนัลล์ใหญ่ๆอยู่คุณลูกค้าเลี้ยวเข้ามาแล้วขับตรงมาด้านหลังตลาดได้เลยครับ ร้านเราอยู่ตรงนี้ครับคุณลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผม แวะเวียนเข้ามาดูงานตัวจริงก่อนอย่าเพียงเห็นแต่รูปภาพนะฮะแล้วก็ราคาแล้วตัดสินใจสั่งซื้อครับคุณลูกค้าหลายหลายท่านก็พอได้รับชิ้นงานไปหลายๆท่านก็ผิดหวังก็มีแต่ทำไงได้ครับเราสั่งซื้อมาแล้วเราต้องใช้นะครับแต่ถ้าอยากได้งานดีมีคุณภาพไม่ต้องเสี่ยงกับงานคุณภาพต่ำๆกราบเรียนเชิญครับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ 5D สายไหมพร้อมบริการคุณลูกค้าอยู่ขอบคุณครับผม